Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวกุมภ์ทุกท่านด้วยนะ วันนี้นะคะ ชาวกุมภ์ค่ะเรามาดูดวงเรื่องราวชะตานะคะ ความรักของชาวกุมภ์เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการที่ติดตามกันมาถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ส่งท้ายปีกันแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าชาวกุมภ์พลังงานเรื่องราวความรักของชาวกุมภ์นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ชาวกุมภ์ขามีพลังงานอะไรเอ่ยนะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ The Star The Star นะคะ ดวงดาวที่งดงามกำลังจะเจิดจรัสบนท้องฟ้าอันมืดมนเนาะ พลังงานของชาวกุมภ์ในช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายนนี้นะ หลายท่านเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าเห็นคุณค่าเห็นแสงสว่าง เห็นความโดดเด่นในตัวเอง กลับมามีเสน่ห์กลับมาสดใส กลับมาอยู่ในจุดที่งดงามนะคะ หลายท่านเนาะก็จะเริ่มใช้เวลาในการเข้าสังคมรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ ใช้เวลาอยู่กับเพื่อน อยู่กับคนรัก อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ด้วยแล้วคุณมีความสุข คุณก็เลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับคนเหล่านั้นนะคะ เป็นช่วงที่เราสามารถที่จะให้ความสุข ให้ความสบายใจ ให้แสงสว่างกับชีวิตตัวเองได้ โดยไม่ได้รู้สึกถึงความอยากจะดิ้นรนที่จะตามหาความรัก หรือไม่ได้รู้สึกว่าอยากที่จะได้รับความรักความใจดี ความเอาใจใส่จากใครนะคะ มีพลังงานของความเป็น strength เนาะ strength เนี่ยบางท่านก็เจอกับความสัมพันธ์ที่มันยากมาทั้งชีวิตแล้ว นะคะ รักใครชอบใครก็เป็นไปได้ยาก ไปรักคนมีเจ้าของ ไปชอบคนที่ไม่จริงใจ ไปรักคนที่เป็นรักต่างวัย รักคนที่เรารู้อยู่แล้วอะค่ะว่าถ้าเราจะเข้าไปในชีวิตเขาเนี่ยมันจะต้องท้าทายแค่ไหนนะคะ แต่มาวันเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณปลงนะ คุณปลง คุณปล่อยวาง คุณมีความสุข คุณอยู่กับตัวเอง คุณอยู่กับชีวิตตัวเองที่เรามีความสุขนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องราวในอดีต มันก็จะเป็นเพียงแค่ภาพความทรงจำที่คุณจะคิดถึงมันในช่วงเวลาที่ อยากจะนึกถึงเท่านั้นนะ อะไรที่มันไม่ดีต่อใจคุณพร้อมที่จะ move on ออกไปข้างหน้า เห็นไหมว่ามีพลังงานของความเป็น10ดาบมาแสดงว่าชาวกุมภ์คุณอาจจะเผชิญกับเรื่องที่เราต้อง ทรมานหัวใจมานานมากๆเนาะ มีเรื่องที่เรารู้สึกว่าหนักใจ เผชิญกับความรักที่เราจะต้องง้อ จะต้องลดศักดิ์ศรีนะคะ พยายามยอมทุกๆอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังอยู่ จนบางทีเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวคุณเองที่อาจจะเริ่มรู้ตัวว่าจริงๆแล้วที่เราทุกข์ที่เราเศร้าเราไม่เสียใจเป็นเพราะเราไม่ปล่อยวาง ในความรักครั้งนี้นะคะ ใครที่ยังคิดถึงรักครั้งเก่าอยู่ ก็อาจจะถึงช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะรู้สึกถึงการ move on ออกจากความคิดถึงเขาไปได้แล้ว แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมามีความเฉิดฉายนะให้คุณค่ากับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองก็มีความโดดเด่นเป็นดาวดวงใหม่ที่พร้อมจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้พบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ ใครที่จะเป็นคนที่ใช่ที่เข้ามา คุณก็เชื่อว่าการเริ่มต้นใหม่มันยังจะเกิดขึ้นได้แล้วก็ยังเชื่อว่าโชคชะตายังเข้าข้างคุณยังจะนำพาคนดีๆมาสู่ชีวิตคุณหลายท่านยังเชื่อว่าคุณงามความดีของคุณที่เคยทำนะ การทำบุญกับใครก็ตามที่คุณเคยมีน้ำใจหรือรักใครแล้วเราก็รักจริงคุณก็ยังเชื่อว่าชีวิตนะพรหมลิขิตยังจะเจอคนที่เขาเข้ามาแล้ว มีความที่เป็นผลดีต่อชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ มีพลังงานของความเป็นหนึ่งดาบการวางปัญหาลง นะคะการเคลียร์ใจตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้วก็การกลับมามีความหนักแน่นกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันอยู่กับความสุขอยู่กับการดูแลตัวเองนะใครที่เพิ่งจะอกหักผิดหวังนะคะแล้วก็ move on ไม่ได้สักทีพฤศจิกายนนี้เนาะส่งท้ายปีกันแล้วนะคะก็จะถึงช่วงเวลาสำหรับการได้เริ่มต้นให้โอกาสตัวเองมีโมเมนต์มีพลังงานบวกพลังงานใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ พลังงานของความเป็นราชินีเหรียญนะคะราชินีเหรียญเนี่ยเราจะโอบอุ้มความรู้สึกและหัวใจของตัวเองอย่างประคบประหงมมากๆคนโสดอยู่เนี่ยมันบ่งบอกว่ากว่าที่คุณจะหลุดพ้นออกมาจากความคิดถึงเขาหรือว่าคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงใครสักคนมากๆเนี่ยมันทรมานใจมากๆคุณรู้สึกกลัวกับการที่จะไปตัดสินใจเด็ดขาดที่จะเริ่มต้นใหม่ ในเวลานี้เนี่ยอยากจะใช้เวลาในการเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะหรือว่าใช้เวลาในการดูแลตัวเองใช้เวลาในการทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำไปเที่ยวไปกินข้าวใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแบบไม่ต้องไปคอยเกรงใจคนรักอยากจะใช้เวลาตรงนี้ให้เต็มที่นะคะก็ยังไม่ได้แสวงหาความรักครั้งใหม่เนาะแล้วก็บางทีเนี่ยยังรู้สึกว่ายัง อยากพัฒนาตัวเองอยากทำให้ตัวเองเนี่ยมันดูดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปเปิดใจรับใครก็อยากให้ตัวเองเนี่ยเต็มร้อยก่อนอยากชาร์จพลังใจพลังกายของตัวเองเนี่ยให้มันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานดีๆไม่อยากที่จะไปเอาใครมาเพื่อที่ว่าเราจะไปเหมือนกับว่าเป็นที่พักใจ ไม่อยากดึงใครเข้ามาในช่วงเวลาที่เรากำลังอ่อนแอหรือยังเซเซกับความรักมานะคะสำหรับใครที่มีคนรักที่ดีอยู่แล้วนะความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะรักกันมานานแต่ด้วยความยากความดื้อนะคะ บางท่านเนี่ยรักต่างวัย บางท่านก็คือเป็นความรักที่มันอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่ได้รับการยอมรับนะคะคุณเองก็ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราต้องง้อ ต้องรอคอยบางท่านคุยกันเนี่ยชาวกุมแล้วเขาก็หายไปบ้างมันยากเหลือเกินกับการที่จะสานสัมพันธ์ถึงแม้แต่ว่าความรู้สึกดีๆที่มันจะมีอะแต่ว่าไอ้ความยากความลำบากความไม่ชัดเจนการที่เราไปคบกับคนที่ต่างฐานะบางทีมันมีหลายอย่างหลายสิ่งให้ต้องได้พิสูจน์ซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณไม่อยากที่จะแบกรับภาระนี้ไว้แล้วคุณก็จะมีความเชื่อว่า นะคะชีวิตคุณยังจะสามารถเจอคนที่ดีกว่านี้ได้มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนลงดาบกับตัวเองว่าเราจะต้อง move on ออกจากสิ่งสิ่งนี้แล้วกลับมาให้คุณค่ากับตัวเองเพื่อที่จะโบยบินไปสู่สิ่งสิ่งใหม่ นะคะราชินีดาบราชินีดาบก็คือพลังงานแห่งความที่เราก็จะค่อนข้างนิ่งๆนะค่อนข้างมีสติค่อนข้างเย็นชาถึงแม้ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันมากมายเหลือเกินที่มันสุมอยู่ในใจแต่คุณมีสติมีความเข้มแข็ง มีความรอบคอบมากขึ้นกับการที่จะตัดสินใจคนโสดเนี่ยบางท่านก็คือเป็นการโสดแบบที่เราอาจจะต้องมีภาระติดมาเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะหรือเคยสร้างทรัพย์สินร่วมกันมามันก็แต่งงานกันมาใช้ชีวิตคู่กันมาพอวันที่เราจะต้องมาเป็นโสดเนี่ยมันเป็นโสดแบบ มีอะไรที่มันติดพนักหลังคุณมาด้วยเนาะมันมี เป็นปมที่มันอยู่ในใจคุณหรือบางท่านนะอยู่ในครอบครัวที่บางทีอะค่ะมันไม่ได้อุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่เด็กๆบางทีภาพความทรงจำเก่าๆในช่วงวัยเยาว์ของเราเนี่ยมันมีอิทธิพลและมีผลมากๆสำหรับการที่คุณจะเลือกคู่ชีวิตเราก็อยากจะเลือกใครสักคนหนึ่งที่ไม่ให้ไปกระทบกับแผลใจเดิมในอดีตของคุณนะคะจะเห็นว่าช่วงนี้คุณเลือกเยอะขึ้นเลือกยากขึ้นใช้วิธีในการพิจารณาความรู้สึกตัวเองเนี่ยมากขึ้น นะคะชาวธาตุชาวราศีกุมแล้วก็เป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะคุยกับใครนะเนาะมีคนมาจีบมีคนเข้าหาก็ยังรู้สึกถึงความไม่กล้าจะพูดคุยเพราะไม่อยากให้ความหวัง ไม่อยากรับผิดชอบความรู้สึกใครอยากที่จะอยู่ชิลๆไปแบบของเราแบบนี้แหละมันค่อนข้างสบายใจกว่านะคะหลายท่านก็จะรู้สึกแบบนั้นพลังงานของความเป็นเจ็ดดาบเจ็ดดาบก็คือการปิดกั้น หรือบางทีมีคนเข้ามาจีบคุณนะคุณก็เลือกที่จะโกหกเนาะบางท่านโสดสนิทมากๆเลยก็โกหกว่าอาจจะมีแฟนแล้วมีคนรักแล้วมีคนคุยแล้วเพื่อเป็นการปฏิเสธแบบถนอมน้ำใจโดยที่ไม่ให้เขาเนี่ยต้องรู้สึก ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะคะหรือใครที่มีแฟนมีคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราจะรู้สึก อยู่ๆเนาะชาวราศีกุมนึกถึงเรื่องราวในอดีตบางทีเรื่องใดที่เราเคยรู้สึกเสียใจหรือเราไม่โอเค เราไม่พอใจ บางทีนะคะ สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ ที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค มันก็กลับมา ทำให้คุณเนี่ยกลับมายอมรับความจริงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงเป็นเขา พื้นเพนะคะ ลักษณะนิสัยต่างๆ มันก็คงยังเป็นสิ่งเดิมที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาปักหลักใหม่ว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใครได้ นอกจากการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงทัศนคติของตัวเอง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปกันรอด เนื่องจากบางท่านนะคะ เราก็มีภาระ มีพันธะ มีครอบครัวร่วมกันมา พลังงานของชาวกุมนะ จริงๆยังไม่ได้เห็นว่าคุณจะตัดสินใจสำหรับการเลิกลาเนาะ แต่มันบ่งบอกว่าคุณเนี่ยกำลังจะตัดสินใจเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความรักในรูปแบบใหม่ๆ ในจุดที่คุณเองก็ให้ความแฟร์กับหัวใจตัวเอง และ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะไม่ไปเปลี่ยนแปลงใคร เราจะไม่ไปนะคะ คะยั้นคะยอไม่ไปควบคุมชีวิตใคร เพราะบางทีการควบคุมกันและกันมากเกินไป คนที่เหนื่อย คนที่แบกรับอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย มันเป็นเพียงแค่คุณนะ บางท่านเนี่ยก็เริ่มที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวนะ ไปไหนมาไหนเราก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไปไหนมาไหนด้วยกัน ไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยกันนะคะ บางทีเนี่ยอยู่ด้วยกันก็จริง แต่ว่าก็เลือกที่จะอยู่กันคนละห้องอยู่คนละมุมนะคะ เวลาคนรักคุยหรือคนรักชวนไปไหน ก็มีโอกาสที่อาจจะโกหกปฏิเสธ คือไม่อยากไปไหนมาไหนร่วมกันเนาะ มันเป็นพลังงานประมาณนั้น คือเวลาที่เราอยู่คนเดียวอะค่ะ ชาวกุมค่ะ คุณจะแฮปปี้ คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานบวกมากๆ แต่พอได้เจอแฟน ได้เจอคนรักปุ๊บนะ หรือมีใครเข้ามาจีบเข้ามาคุยเนี่ยพลังงานมันตก แล้วทำให้คุณรู้สึกเซ็งเลยทันทีเนาะ ใครที่กำลังจะจีบชาวกุมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูในการเข้าหาดีๆ เพราะช่วงนี้นะคะ อารมณ์ของชาวกุมเนี่ย จะค่อนข้างแปรปรวน เขาจะชอบความเป็นส่วนตัวมากๆ บางทีจะไปถามอะไรเซาซีชาวกุมเนี่ยไม่ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดถามเซาซีมากๆ ก็จะเลือกในการเหมือนกับ ไม่คุยไม่ตอบ ไม่โต้ตอบหนีไปเลย เงียบหายไปเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะมันจะเป็นประมาณนี้ หรือใครที่เข้ามาจีบมาคุยกับคุณเนี่ย อยู่ๆจะเป็นชาวกุมเองนะ ที่เลือกจะเงียบหายไป แบบไม่ได้มีการคุยเคลียร์กันดีๆ มันเหมือนเราเองเนี่ยค่ะ จะรู้สึกให้ความสำคัญนะคะ กับตัวเอง การที่เราจะไปโต้ตอบ การที่เราจะไปคุยอะไรแล้วทำให้ตนเองเนี่ยต้องมาเหนื่อยอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ทำบางท่านเนี่ยก็คือคบกันเป็นแฟนกัน ทีนี้เราต้องคอยจัดการ คอยวางแผนชีวิตให้เขา คอยบ่น คอยอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีความรู้สึกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ว่าก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ ชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของเขา เป็นเรื่องของเขา ตอนนี้ก็ อยู่กับตัวเองดีกว่ารักตัวเองดีกว่าชาวกุมจะไม่ค่อยแคร์เนาะใครจะเป็นอะไรก็ไม่สนนะช่วงนี้จะแบบอยู่กับตัวเองนะคะไปไหนมาไหนไปคนเดียวได้นะไปห้างคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปทำงานคนเดียวหรือเวลาแม้กระทั่งกลับมาอยู่ที่ห้องกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็กลับไปอยู่ในมุมส่วนตัวของคุณคนเดียวแบบไม่ต้องรบกวนกับใครนะคะอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกเราสนใจเราชอบไม่ยุ่งกับชีวิตใครและช่วงนี้เราจะเป็นแนวนั้นไปเนาะชาวกุมใครที่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ลองคอมเมนต์มาบอกนะว่าเราจะ introvert หรือเปล่านะคะ ขอดูพลังงานนะคะไพ่แนะนำว่าอะไรเนี่ยเห็นไหมว่าคุณไม่สนใจอะไรเลยนะ บางทีทำงานนะคะทำงานก็ไม่ค่อยได้สนใจใคร หรือนะคะใครที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานของเราไปบางท่านก็อาจจะมีครอบครัวมีคนใกล้ตัวเนาะพ่อแม่พี่น้องนะคะมากระซิบมาบ่นมาบอกมาฟ้องว่าแฟนเป็นแบบนั้นแบบนี้เราก็ไม่สนใจนะคะหรือใครที่มาคาดหวังในตัวคู่ชีวิตของคุณมากๆเนี่ยคุณก็เริ่มที่จะนะคะเมินเฉยและทำตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำไปเนาะใครโสดอยู่นะคนใกล้ชิดคนที่ทำงานก็อาจจะเริ่มเหมือนมีการมาถามคุณมาก้าวก่ายคุณมาถามว่าเมื่อไหร่คุณจะมีแฟนหน้าตาดีทำไมถึงไม่มีแฟนทำไมถึงไม่มีใครอะไรเงี้ยคุณก็ไม่ตอบแล้วตอนนี้ก็คือใครถามมากก็คือไม่ตอบเลยเงียบกิ๊บเลยนะจ๊ะอ่ะนะ ที่รักมันมีพลังงานของพลังงานการปล่อยวางการที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวของเราเองแล้วก็ความเข้มแข็งของตัวเองที่จะต้องฝ่าฟันในทุกๆอุปสรรคไปให้ได้ไม่ว่าจะมีคู่ไม่ว่าจะมีแฟนทัศนคติของชาวกุมนะคะในช่วงนี้เนี่ยคุณจะมองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเราก็จะต้องอยู่ให้ได้เนาะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะปรึกษาใครไม่ได้ก็ต้องปรึกษากับตัวเองให้ได้เนาะบางท่านเนี่ยมันมีพลังงานของบางทีคนใกล้ชิดนะคนที่อาจจะบอกสอนงานทำงานร่วมกันอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาจีบนะบางท่านมีรักต่างวัยเข้ามาพอมันแตกต่างกันมากๆมันถูกถามถูกพูดถึง หรือนะคะเรื่องของ ทัศนคติที่มันก็ต่างกันด้วยวัยด้วยอายุอ่ะก็เลยทำให้บางทีคุณก็ไม่อยากพยายามปรับตัวแล้ว ตอนนี้เราก็มีเป้าหมายในชีวิตก็คือการมีเงินมีบ้านมีรถนะคะแบกรับภาระแค่ภาระที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วนะคะถ้าจะต้องมาคิดเรื่องหัวใจหรือจะต้องมา คอยเอาใจใครอะช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะเอาเรื่องความรักมาแบกรับได้เพราะที่ผ่านมานะชาวกุมภ์คุณแบกรับเรื่องหัวใจมามากพอแล้วคุณพยายามบริหารจัดการให้มันดีที่สุดแล้วแต่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรามันก็ต้องเป็นช่วงเวลาสำหรับการปล่อยวางนะคะ ใครที่ผ่านมาเราอาจจะแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะมีแฟนเมื่อไหร่จะเจอคนที่ใช่สักทีมาในวันนี้นะคุณจะรู้สึกว่ายิ่งคิดยิ่งรู้สึก ไม่สมหวังไม่อยากเจอ เมื่อเวลาที่ใช่เมื่อเวลาที่เราพร้อมทั้งหน้าที่การงานฐานะนะคะหรือว่าบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ดีแล้วเนี่ยคุณก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเส้นทางสายนี้ที่คุณจะเดินต่อไปในชีวิตเนี่ยมันก็จะต้องเจอคนที่ใช่คุณยังเชื่อในพรหมลิขิต คุณยังเชื่อในเส้นทางความรักที่จะเจอใครสักคนที่เป็นคนที่จะอยู่เคียงข้างกันจะเป็นคนที่ใช่จะเป็นคนที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมนะคะไม่ได้รีบร้อนไม่ได้เร่งรีบอะไรเนาะคุณยังเชื่อในจักรวาลคุณยังเชื่อในนะคะ คุณงามความดีของคุณที่คุณเคยทำที่คุณเคยเป็นคนดีที่คุณเคยทำดีที่สุดให้กับการมีคู่ชีวิตคุณก็ยังเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะเป็นคนดีของคุณสักวันหนึ่งคุณจะเจอคนดีสักวันหนึ่งคุณจะเจอกับคนที่เหมาะสมที่เข้ามาสักวันหนึ่งมันก็คงจะมีคนที่ใช่ที่เข้ามาในชีวิตนะคะก็คือตอนเนี้ยชาวกุมภ์ไม่เร่งรีบไม่รีบร้อนนะคะใช้เวลาทั้งหมดไปกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรากลับมามีความโดดเด่นได้ด้วยตัวเองยืนให้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้อดทนหรือว่าไม่ได้จะต้องไปแคร์ความรู้สึกใครนะคะอยู่กับตัวเองเข้มแข็ง อยู่ในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยเป็น safe zone ของเราเองนะจะเป็น moment ประมาณนี้นะ โอเคค่ะวันนี้อย่างไรก็ตามก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการรับชมการรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบในการอ่านไพ่นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามมาไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยใครที่รู้สึกว่าต้องการจะดูดวงส่วนตัวที่มันจะเจาะจงและละเอียดแม่นยำมากกว่านะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้หรือว่า Line แอดมีแอดด้วยนะ @hytarott นะคลิปนี้ได้เลยนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เพราะจะละเอียดและแม่นยำมากกว่าหรือใครที่อยากจะมาดูอ่านดวงอัปเดตดวงรายวัน pick a card random ทุกอย่างนะคะผ่านทางแฟนเพจ Facebook ผ่านทางแฟนเพจของ Instagram นะคะแจ้งลิงก์เอาไว้แล้วกดติดตามกันได้นะชาวกุมภ์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบพระคุณค่ะ